จะเป็นอย่างไรหากผีที่ดุที่สุดในญี่ปุ่นสองตนคือซาดาโกะผีพลังจิตจากเทปต้องคำสาปต้องมาปะทะกับคายาโกะผีในบ้านต้องคำสาปความเฮี้ยนจะทวีคูณมากขนาดไหนความหลอกหลอนจะไปสิ้นสุดที่จุดใดแล้วใครจะเป็นผู้ชนะขอเชิญรับชมรับฟังจากรีวิวนี้ได้เลยครับ หากจะเอ่ยถึงหนังผีสัญชาติญี่ปุ่นที่คนทั่วโลกรู้จักมากที่สุดแล้วก็คงไม่พ้นริงคำสาปมรณะที่ว่าด้วยเรื่องราวของอาถรรพ์คำสาปที่ใครก็ตามได้ดูเทปวิดีโอก็จะต้องตายด้วยฝีมือของผีซาดาโกะภายในแค่เวลาสองวันและหนังเรื่องจูออนว่าด้วยเรื่องราวของบ้านอาถรรพ์ต้องคำสาปที่ไม่ว่าใครก็ตามย่างกรายเข้าไปในบ้านจะต้องตายด้วยแรงอาฆาตจากผีคายาโกะทุกคน ซึ่งหนังผีสุดคลาสสิกทั้งสองเรื่องต่างก็ได้รับความนิยมในประเทศไทยอย่างสูงสุดความโด่งดังของทั้งสองเรื่องนี้จนถึงขนาดที่ว่าฮอลลีวูดซื้อลิขสิทธิ์ไปทำเป็นภาพยนตร์เลยทีเดียวครับและถึงแม้ว่าในแบบฉบับของฮอลลีวูดนั้นจะไม่ได้น่ากลัวและไม่สนุกเท่ากับฉบับของญี่ปุ่นก็ตามแต่นั่นก็การันตีความนิยมของผู้คนทั่วโลกได้ไม่น้อยเลยครับ และเมื่อที่หนังทั้งสองเรื่องประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากขนาดนี้ผนวกกับช่วงปี สองพัน เป็นต้นมาหนังก็มักจะนิยมเอาตัวละครที่มีความโด่งดังมากมารวมกันไว้ในหนังเรื่องเดียวเช่น Alien เวอร์ซัส Predator ที่ทำออกมาแล้วอย่างน้อยสองภาคก็ถือว่าซัดกันแบบนัวเนียเลยครับ หรือ Freddy เวอร์ซัส Jason สองตัวละครสยองขวัญที่โด่งดังที่สุดเขาก็จับยัดเอาไว้ในหนังเรื่องเดียวการต่อสู้กันทั้งสองตัวนั้นแบบไม่รู้จักเป็นรู้จักตายเลยครับทั้งสองเรื่องก็ถือว่าเอามาพบกันได้อย่างสมศักดิ์ศรีใครชอบตัวไหนก็เชียร์ตัวนั้นอย่างอิสระนะครับแทบไม่ต้องแยกกันเลยว่าตัวไหนเป็นตัวเอกตัวไหนเป็นตัวโกง ดังนั้นผีที่โด่งดังที่สุดในโลกภาพยนตร์อย่างซาดาโกะหากจะมาปะทะกับคายาโกะบ้างก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรใช่ไหมครับ แต่ตามธรรมชาติของหนังผีแล้วเรามักจะมองว่าแต่ละเรื่องผีมักจะมีตัวเอกเพียงตัวเดียวมักจะออกมาหลอกหลอนไล่ฆ่าผู้คนแค่ตัวเดียวจะมีน้อยมากๆครับที่ออกมาหลอกหลอนผู้คนทำนองแบบลูกคู่เช่นในเรื่องจูออนนอกจากคายาโกะจะเป็นผีหลักตัวแม่ในหนังแล้วก็ยังมีผีเด็กโทชิโอะมาเป็นลูกคู่ช่วยกันหลอกหลอนภายในบ้านด้วยครับ หรืออย่างในหนังผีของไทยเช่น มหาลัยสยองขวัญ ตอนศาลในห้องน้ำ เราก็จะเห็นผีสองตนในห้องน้ำห้องเดียวกัน หลอกหลอนคนที่เข้าไปในห้องน้ำจนวิ่งหนีออกมาแทบไม่ทันนะครับ นอกจากนั้นเราก็ไม่เคยเห็นอะไรนอกเหนือจากทำนองนี้สักเท่าไหร่นะครับ หรืออาจจะมีบ้างก็ตรงที่ออกมาในเรื่องเดียวกันหลายตนเช่น หนังผีในจักรวาลของเจมส์วาน หรือหนังผีในจักรวาลอินซิเดียส แต่ก็ไม่ใช่ผีที่มีบทเด่นทุกตัวจะออกมาปะทะกันหรอกนะครับ มันก็ออกมาแค่ช่วยกันหลอกหลอน เป็นบางครั้งเป็นจังหวะก็เท่านั้นเองครับ ดังนั้นเราจึงแทบนึกไม่ออกเลยว่า ภาพของผีระดับตำนานญี่ปุ่นอย่างซาดาโกะและคายาโกะจะออกมาปะทะกันอย่างไร และนั่นก็ถือเป็นคำถามสำคัญของหนังเรื่องนี้ครับในด้านของการดำเนินเรื่องบอกเลยว่าซาดาโกะปะทะคายาโกะมันก็แทบไม่มีอะไรแปลกใหม่เลยครับ วิธีการเล่าเรื่องมันก็เหมือนกับการเล่าเรื่องโดยแบ่งเป็น part ๆให้ผีตนหนึ่งออกมาหลอกตอนหนึ่งแล้วก็สลับให้ผีอีกตนหนึ่งมาหลอกอีกตอนหนึ่งและวิธีการหลอกมันก็หลอกในแบบของตัวเองนั่นแหละครับ part ของผีซาดาโกะก็ออกมาฆ่าคนที่ได้ดูวิดีโอเทปดูจบก็จะมีโทรศัพท์ลึกลับโทรเข้ามา จากนั้นอีกสองวันก็จะเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์เหนือธรรมชาติที่อธิบายไม่ได้ครับ หนังเล่าเรื่องโดยใช้ตัวละครนักศึกษาสาวสองคน ที่คนหนึ่งดันไปดูวิดีโอเทปโดยบังเอิญนะครับ โดยทำให้เพื่อนสาวอีกคนหนึ่งหาหนทางแก้ไขคำสาปให้ ส่วน part ของผีคายาโกะก็ออกมาฆ่าคนไม่ว่าใครก็ตามเข้ามาในบ้านของเธอ ไม่ว่าจะเจตนาหรือไม่เจตนาเข้ามาในบ้าน เธอก็ไล่ฆ่าทั้งสิ้น ไม่เว้นแม้กระทั่งลูกเล็กเด็กแดง เรียกได้ว่ายังคงเอกลักษณ์การฆ่าคนแบบไม่มีเหตุผลอยู่ดีครับ แต่จุดตัดที่สำคัญของเรื่องที่ทำให้ผีสองตนนี้มาเจอกันก็คือสองนักศึกษาสาวที่ต้องอาถรรพ์ผีซาดาโกะไปขอร้องให้นักปราบผีช่วยเหลือ จนนักปราบผีนั้นเกิดปิ๊งไอเดียสำคัญขึ้นมาก็คือ ไม่ว่าจะเป็นผีซาดาโกะหรือผีคายาโกะต่างก็มีแรงแค้นต้องการฆ่าเหยื่อของตนเองอย่างเต็มที่ไม่ยอมให้ใครหน้าไหนก็ตาม มาขัดขวางการฆ่าเหยื่อของตนเอง ดังนั้นนักปราบผีจึงจับให้ผีทั้งสองตัวออกมาเจอกันซะเองเลยครับ ซึ่งเรื่องราวซาดาโกะปะทะคายาโกะดุนรกแตกจะเป็นอย่างไร จะฟัดกันนัวเนียมากแค่ไหน และจะปราบผีสองตัวนี้ได้หรือไม่อย่างไร ก็ขอให้ติดตามรับชมกันเอาเองนะครับ ในด้านความน่ากลัวของเรื่อง ส่วนตัวผมแล้วรู้สึกว่าถ้าหากเปรียบเทียบหนังเดี่ยวของใครของมัน มันก็จะน่ากลัวกว่าการที่เอาผีสองตัวมารวมกันเยอะเลยนะครับ แม้ว่าซาดาโกะปะทะคายาโกะดุนรกแตกจะปรากฏตัวผีทั้งสองตัวออกมาถี่มากก็ตาม แต่กลับกลายเป็นว่าเป็นการออกแบบไม่มีคุณภาพสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้สร้างความหลอกหลอนให้กับเราอย่างที่คาดหวังเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าผิดหวังพอสมควรเลยครับด้วยความเป็นหนังผีญี่ปุ่น เขาจึงยังคงเอกลักษณ์ของผีทั้งสองตัวเอาไว้ที่ว่าผีทั้งสองตัวนี้เป็นจุดเริ่มต้นของผีคลานเอาไว้อย่างดีเลยครับ และนี่ก็เป็นจุดที่ทำให้เกิดการสร้างสรรค์หนังผีคลานไปทั่วทั้งโลก ซึ่งในหนังผีตัวหนึ่งก็คลานทั้งเรื่องเลยนะครับ ผีอีกตัวหนึ่งก็ผมปรกหน้าเดินช้าตลอดทั้งเรื่อง หากใครชอบผีลักษณะแบบนี้ก็จะไม่ผิดหวังครับ แต่หากใครไปตั้งคำถามว่าทำไมญี่ปุ่นต้องออกแบบผีให้มีการเคลื่อนย้ายตัวแบบนี้ ผมก็มองว่าอาจจะสร้างความรำคาญใจให้กับการดูอยู่ไม่น้อยเลยครับ โดยส่วนตัวของผมแล้วนะฮะ ยังคงชอบเอกลักษณ์ของผีญี่ปุ่นทั้งสองตัวนี้เหมือนเดิมเลยครับ และก็อย่างที่กล่าวไปในข้างต้นว่า การดำเนินเรื่องทั้งหมดนั้นแทบไม่มีอะไรเลยครับ มันก็คือการเล่าเรื่องแยกของผีสองตัวให้คนดูได้เห็นว่า ไม่ว่าจะผ่านมาแล้วกี่ปีหรือกี่ภาค ผีทั้งสองตัวนี้มันก็ยังคงความเฮี้ยนแบบเดิมๆ พฤติกรรมแบบเดิมๆ หลอกหลอนคนในแบบเดิมๆ และก็ฆ่าคนในแบบเดิม ดังนั้นมันแทบจะไม่มีอะไรแปลกใหม่ เนื้อเรื่องก็แทบไม่มีอะไรเลยครับ อาจจะมีใหม่อยู่บ้างก็ตรงเช่น หนังเขานำเสนอให้เห็นว่าในปัจจุบันเทคโนโลยีได้เปลี่ยนแปลงไปมากแล้ว คนไม่ได้ดูสื่อผ่านเทปวิดีโออีกแล้ว และผีซาดาโกะจะมาหลอกหลอนคนและฆ่าคนได้อย่างไร ซึ่งเขาก็จะแก้จุดนี้เอาไว้ในหนังด้วยนะครับ และส่วนตัวภาพกับเนื้อหาของวิดีโออาถรรพ์นั้นก็ปรับเปลี่ยนไปครับ แต่จะเปลี่ยนไปอย่างไรก็ขอให้ไปชมเอาเองนะครับ ส่วนการปะทะกันของผีซาดาโกะกับผีคายาโกะมีความแปลกมากครับ ออกไปทางประหลาดด้วยซ้ำ ดูแล้วมันก็ขัดหูขัดตาขัดใจ ประมาณว่าแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ และยิ่งในตอนจบที่ว่าผีในตำนานสองตัว ตัวไหนจะเป็นฝ่ายแพ้หรือฝ่ายชนะ ก็เป็นบทสรุปที่แปลกใจยิ่งขึ้นไปอีกครับ แต่การแปลกใจในที่นี้มันไม่ใช่ด้านบวกนะสิครับ มันเป็นด้านลบ แล้วก็มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดที่ผู้คนเฝ้าถามกันว่าผีซาดาโกะกับผีคายาโกะถ้ามาต่อสู้กันแล้วผีตัวไหนจะเป็นฝ่ายชนะ ซึ่งในประเด็นนี้ขอพูดในแบบไม่เกี่ยวกับตอนจบในหนังนะครับ ขอพูดในความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆก็คือ ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าผีทั้งสองตัวนี้มันก็มีเอกลักษณ์และมีข้อดีด้วยกันทั้งคู่ ผีซาดาโกะเมื่อครั้งยังมีชีวิตก็มีพลังจิตที่สูงมาก และเมื่อกลายเป็นผีก็ทวีความน่ากลัวมากๆยิ่งขึ้นครับ หากใครได้อ่านหนังสือชุดริงคำสาปมรณะครบทุกเล่มก็จะเห็นว่าผีซาดาโกะจัดหนักจัดเต็มกับผู้คนไปอย่างมหาศาลเลยครับ ส่วนผีคายาโกะนี่ก็โหดแบบไม่ประนีประนอมใครเลยนะครับ ใครเข้ามาในอาณาเขตของเธอเท่าที่จำความได้ ก็ไม่เคยมีใครรอดน้ำมือของเธอไปได้สักคนนะฮะ ไม่ว่าคนนั้นจะไปอยู่ที่ไหน หรือไปอยู่ประเทศไหนไกลแค่ไหนยังไง เธอก็ตามไปฆ่าได้หมดครับ ซึ่งหากจะให้ผมเลือกว่าใครเก่งกว่ากัน ผมขอเลือกผีซาโดโกะก็แล้วกันครับ เพราะในส่วนตัวแล้วผมชอบผีพลังจิตครับสำหรับท่านผู้ชมผู้ฟังคลิปนี้ หากใครคิดว่าผีตัวไหนเก่งกว่ากัน หรือสู้กันแล้วใครจะเป็นฝ่ายชนะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันครับ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วนะฮะ หากเรามาลองพิจารณากันดีๆ ถ้าเราไม่เข้าไปยุ่งวุ่นวาย ไม่ไปสอดรู้สอดเห็นในที่ของเธอทั้งสองตนแล้ว เราก็จะไม่เจอกับอาถรรพ์ของพวกเธออย่างแน่นอน เพราะหากเราลองมองย้อนกลับมาดูหนังของทุกภาคของทั้งสองเรื่องนี้ คนที่ถูกเธอฆ่าก็ล้วนแต่อยากรู้อยากเห็นด้วยกันทั้งสิ้น นั่นเอง ดังนั้น Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ ซาดาโกะ ปะทะคายาโกะ ดุนรกแตกเอาไว้ที่ ห้าจุดห้า เต็มสิบครับ หากคุณชอบการรีวิวของเราก็ขอให้ช่วยกันกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปรีวิวครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ